เคนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ผมนะโบ๊ทวอลเกอร์ก็ วันนี้ก็จะมาเล่น เกมของ WWI นะครับ โดยที่ใช้ Dolphin Emulator นะครับเห็นบริษัทนี้ก็น่าจะคุ้นๆกันอยู่นะครับ ก็เป็นJu-On the Grudge นะครับ movie ไม่ดูหรอก มันก็น่ากลัวอยู่นะก็ A บันทอนไป ก็ถ้าใครอยากเล่นก็ไปปรับ control กันด้วย นะเราจะมาเล่น Record 2นะครับ ก็คือจะมาเล่นRundown Factory <laughs> นะก็มา Hello Hello <laughs> นะCollected item ก็ไม่มีอะไรเลย empty ว่างเปล่า นะ เข้าไปเลย Rundown Factory ฟู นะ loading เสร็จแล้ว นี่โหลดเร็วมากน้องหมา น้องหมาหมาเราหรือเปล่า น่าจะหมาเราอะครับ เอาเป็นไร เห็นโรงงาน แล้วทำไมวิ่งเข้าไปไหนอีกอะ เอากูทะลุได้ด้วยเว้ยเฮ้ยไปจะ ขาไข่โอ้ เฮ้ยน้องหมา น้องหมา โอ้ Dad I will running off like that <laughs> กูอ่านออกแบบไม่ออก นะก็ตอนนี้ก็1 นาทีผ่านมาแล้ว ใช่ไหมวะใช่นะครับนะเอลิกะเนี่ยรับบทเป็นเอลิกะ ตอนนี้ผมเล่นผ่านหมดแล้วก็เหลือแต่ ไอ้ secret level อะ ก็ขออนุญาตวางไมค์ก่อนนะครับ ก็จะ เฮ้ยมาแล้วเหรอ ผีบ้าเอ้ย ไอจะ เงิบ เอา แล้วกูจะออกไงนี่ โอ้โหนี่มึงเอริกะมึงหอบแต่มึงไม่เดินก้าวแรกเลยเนี่ยนะ คือมึงเหนื่อยเร็วมากเลย นะครับนะมาถึงตาเราบ้าง แล้วเมื่อไหร่จะได้เล่นนะ save ไว้ก่อนเลย <laughs> แน่ นะมึงเหนื่อยไม่พอนี่มึงเดินช้าอีกนะเนี่ย แบตเตอรี่มีอยู่ก้อนเดียว ประตูเปิดอยู่ก็เข้าไปได้ไหม ไอวี่จะ เอา ขยับไม่ได้แหละ เปิดไหมเปิดประตูด้วย <laughs> เสียงเริ่มมาแล้วโอ้คือเปิดประตูที่เสียงมาเลยไอ้จ๊ะว้าย ไอ้เย็ด <laughs> ปิดแมงเลย แล้วไอวี่ของเราอยู่ไหน อ๋อไอวี่ยืน ไอวี่เพิ่งไปไหนกูอยู่นี่ไอวี่เปิดให้หน่อย เนี่ย <laughs> มันจะเห็นกูไหมเอ้ย เปิดได้เลย เอาล็อกอีกโอ้ มึงหันดูดิหันดู หันดูโอ้ยหันช้าจริงอุ้ย เอ๊ะอะไรอ่ะ โอ้โห คือเปิดมานี่เจอเลยนะเนี่ย ปื๊ดดึด นี่ spare battery นะไปฉายเรามีแบตเตอรี่สองก้อน หันอยากจัง อยาก <laughs> กว่าจะหันได้ โอ้แทบตาย ภาพจะกระตุกไหมเนี่ยถ้าคุณผู้ชมดู เฮ้ย นั่นแน่ซ่อนอะไรน่ะเห็นนะจี คือเห็นว่ามันเป็นทางเลยเข้ามา ทีนี้มึงหันเร็วแท้ <laughs> เห็นเป็นทางเข้ามา กดเช็คเนี่ยเช็คตัวอะไรวะเช็ค ขออนุญาตนะเช็ค กดเช็ค เช็ค A นะกดเช็ค S X นะมันจะหันหลัง เอาออก dolphin ออก dolphin <laughs> dolphin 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 ปลาโลมา คือชื่อมันปลาโลมาแต่ไอคอนมันเป็นรูปคนชูสองนิ้ว Factory BLDG อ่านว่าอะไรวะ <laughs> BLDG พลัง ปึ๊บนี่อย่างเท่เลยเอลิกะ นะ มีได้กุญแจมาแล้วตรงนี้นะ คือเดินช้ามาก เสียงใครวิ่งเอ้ยจะ พ่อมึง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  เย็ดรอยเท้า รอยเท้าชุบเฮลูบอย คือเฮลูบอยบ้านอีผีเด็ก อีเชี่ยเอ้ยมึงออกประตูมาได้ไง แล้วมึงก็หายว่าไปกับตากูเห็นมึงไอสัตว์ คือมึงเดินทะลุกำแพงไปเลยมึงเป็นไมค้าวะเนี่ยมึงแหลกวะเนี่ย คนไรเกมไปเลย นี่ไอวี่เราไอวี่เราอย่าแอมอย่าแอมนะไอวี่ ไอวี่กูเปลี่ยนชื่อแม่งเลยไอเหี้ย เปิดดิ คืออีผีเด็กมึงอย่าออกมามึงอย่าเสียงมึงก็ลุ้นระทึกจริงเลย เนี่ยอาจจะ เอา ไอวี่หายไปไหนดิกูสาพบเห็นโอจะ มึงทำกูร้อนหมด แล้วทำไมกระจกมึง ขุ่นเงี้ย กูเปิดเอา อีผีเด็กมึงอย่าอีผีเด็ก อีผีเด็ก โอเคไม่มีนะอะไรนะ จ้าพ่อมึง เย็ดเช็ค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 โอ้ยโอเคครับลูกศรเป็นสีเขียวหน้ามึงให้ดูนานจังเลยวะโอ้ เนี่ย เราต้องเปิดเข้าไปใหม่เผื่อมันไม่มีอะไร คือรู้สึกว่าแบบนี้จะเป็นแบบที่น่ากลัวที่สุด คือเอลิกานี่มึงทุ่มสุดตัวเลยเพื่อหมาตัวเดียว คือทุ่มแรงไอ้ เหี้ยเสียงหาเสียงเหวอะไรมาอีกเนาะ คือมึงเดินช้ามากเลย เหี้ยมึงเดินอ๋อเอวาดมึงมาเลย อ้าวกูขยับหาอะไรไม่ได้อีกโอ้มึงเป็นหนังหาอะไรหลายรอบจังวะ โอ้ย ลืมบอกไปเลยนะครับท่านผู้ชมรักกันจริงถ้าอยากดูคลิปนี้กรุณาดูเต็มจอโอ้เผาเหี้ยกรุณาดูเต็มจอด้วย ใจสั่นตุบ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 เลยอ่ะ มันจะโผล่หาเหวอะไรมานั่งหน้า ลิกาเอ้ย เอา <laughs> เอา หันลึกๆหันเลยเกลียดหัน มึงอย่าโผล่หาเหวอะไรมาอีกนะ ผีเด็กเอ้ย นะเป็นแค่เกมเราไม่ต้องกลัวอะไรมัน แบตเตอรี่แบตเตอรี่ แบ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 ตเตอรี่ โอ้โหมึงโผล่มาตอนฝุ่นเนี่ยนะ เฮียแม่งเกรียนว่ะ คือมึงไม่ทำให้กูตกใจได้ง่ายหรอก ดื้อดื้อ ได้มาแล้วโหลดนานจัง เอลิกะเอาเอลิกะมาดิเอลิกะ โหลดนานจัง หันหลัง อะไรยะ เสียงอะไรมึงเองนักหนาโอ้ ระเบื่อจริงเลยเจ๊ มีอะไรหล่นกูไม่ดูกูหลับตาก่อนเลย กดเดินอย่างเดียวกดเดินอย่างเดียวกดเดินอย่างเดียวตอนนี้ใส่หูฟังไม่อยู่อย่างน่ากลัวเลยโอ้โหโอ้โหเสียงทุบรถ <laughs> อุ้ยเร็วมาก คือตอนนี้ก็มีแสงวิ่งวับออกมา แล้วเสียงอะไรมันเงียบเงียบเงียบเอ้ยเจ๊เชี่ยเอ้ย พ่อมึงดิเอา แม่ง คือ ท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่ในช่วง ล่าท้าผี <laughs> คือดูจากคลิปพี่เอกก็น่าจะเอา Ju-On มาทำ คือไปเอาเอลิเซียมาทำ ตอนนี้เราเดินก้มลงอย่างเดียว คือกูดูไม่ไหวแล้วอะกูอยากเล่นโรงพยาบาลมากกว่าโรงพยาบาลมึงยังจะน่ากลัวน้อยกว่านี้อีก ตอนขณะนี้ก็ 5:59 น.ไม่ใช่ตีห้านะ <laughs> 5 โมงเย็น นะมีเสียงธงชาติขึ้นมาแล้ว มาจากข้างนอกห้องเนี่ย นี่ก็ผมก็แคสอยู่ในห้องนอนอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายล็อกประตูด้วย เอา มันยังมีโผล่อะไรมาอีกเนี่ยตอนนี้ก็10 นาทีแล้วเหรอ โอ้โหเวลาช่างผ่านไปเร็ว ผ่านไปเร็วมากกว่าจะ แบบ คือผ่านโคตรเร็วเลยหนึ่งเดือน1 วัน1 ปีหาอะไรนี้ เก็บ แบตเตอรี่มาอีกแล้ว คือแบตเตอรี่ตอนนี้ใส่ได้3ก้อนแล้ว <laughs> อันแรกยังไม่หมดเลย จะ คือของจริงมันไม่ได้หมดง่ายปานนี้หรอกนะ คือผมกลัวมีอะไรจะมันจะมีอะไรโผล่มา คือไอเกมเนี่ยที่ผมกลัวมากที่สุดก็คืออีผีเด็กโผล่มาตรงจอนี่แหละ กูกลัวตรงเนี้ย คือไอที่มันคานแบบเด็ดอะไรเงี้ยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่ คือกราฟิกมึงก็สูงมากเลยเกมมึงออกมาพร้อมกับมีเลเอทแล้วเนี่ย2009เนี่ย เจ็บไม่ถึงอีก แขนยาวไม่ใช่หรอ จะ ตือดือ เสียง เอาไปดิเอริกาเอ้ยโหลดนานยังวะ แหมประตูสู่สวรรค์เอ้ยไม่ใช่ประตูบันไดสู่สวรรค์ เสียงอะไรนี้มาตั้งนาน อ๋อหนูตาย สมควรตายแล้วแหละในนี้ไม่มีอะไรให้แดกหรอก เราเดินอย่างฉะ แบตเตอรี่ต้องข้ามสะพานไปเดี๋ยวค่อยข้ามกัน บรรยากาศ คือขออภัยด้วยที่แกเห็นหน้าไม่ได้คือกำลังหาโปรแกรมอยู่ถ้าเก็บตัวเสียใช้ได้ก็ ใช้ได้ใช้ได้ <laughs> เดี๋ยวคลิปหน้าก็จะลองดูแล้วกันว่า เดี๋ยวว่าเกมมันจะแหลกหรือเปล่าถ้าเกมแหลกก็คือเดี๋ยวจะงดใช้แล้วกันนะครับ คือตอนนี้ก็โหลด Cam 7เอ้ยเว็บแคม7มาแล้ว ก็ลองใช้ดูมันก็ยังใช้ไม่เป็นต้องศึกษาเอา เราก็ขึ้นมาสู่สวรรค์ชั้นสอง <laughs> เหี้ยสู่สวรรค์ชั้นสอง กวนว่ะ แหมประตูอะไรนี้ ประตูสวรรค์ชั้นสาม แล้วในข้างในมีอะไรว้าวพ่อมึงสัตว์เอ้ย เฮียไม่เคยเจอตรงนี้เลย แหม ข้างในอันอบอุ่น แม่งประตูหน้าต่างมึงก็ไม่มีหาเลยเลย โรงงานแล้วว่ามึงหายใจกันออกด้วยเหรอพัดลมหาพัดลมเหี่ยวอะไรมึงก็ไม่มีโอ้แอร์ก็ไม่มีอยู่กันได้ไง อยู่สมัยเก่าก็เป็นงี้แหละครับ <laughs> เจ๊ มีอะไรวิ่งแวบ เจ็บเจ็บแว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 บ <laughs> จะเอาเคลื่อนไม่ได้เอริกะ เจออะไรอุ๊เยส เอริกะเอริกะกล้าหน่อยกล้าหน่อยเอริกะกล้าหน่อยกูยังหลับตาเลยไอสัตว์เอ้ยโอ้ยอย่าหลอกเอาเดินได้แล้วเหรอ อยากลองร้องเลยครับกลัวแล้วครับกลัวตั้งแต่มือมึงโผล่มาจากห้องอะครับ Inspection Room Key ห้องอะไรวะ ลิฟต์เปิดได้ไหมนี่กูอยากออกจากนี่ กด กด ไม่ได้ เฮียไม่เหมือนกูเรียก Slender เลยโอ้ แบตเตอรี่ก็วิ่งแวบอยู่ตรงนั้น ดีถ้ากูเดินผ่านห้องนี้อีกมึงจะมาเอาแขนมึงมาให้กูอีกไหมเนี่ย ตอนนี้ก็ผ่านไปเดี๋ยวดูนาที15 นาทีแล้ว คือเร็วมากเลยนะ เฮ้ยกลัว ได้ยินเสียงอะไร มึงเดินเร็วๆได้ไหมเนี่ย โอ้ย ดอลฟิน มันบางทีนะครับ จะบอกข้อเสียของโปรแกรมที่เล่น WWI ก็คือดอลฟินให้ ก็คือเวลาบางครั้งที่เล่นนะครับ มันจะมีเสียงจ้าสูจ้าสูจ้าเอาไปจ้า ที่ผีเด็กนั่ง มันจะมีเสียงจ้าอะไรไม่รู้ออกมา ก็ถ้ามีก็ต้องขออภัยด้วยมันแก้อะไรไม่ได้เลย คือมันเป็นของโปรแกรมมันนะก็ขอให้โปรแกรมมันก็ฝากคลิปนี้ไปถึงด้วยนะ ก็ให้กรุณาแก้โปรแกรมนี้ด้วย PewDiePie ยังเป็นเลยเฟลริวเฟนก็เป็น ของพี่เอกไม่รู้ว่าเป็นหรือเปล่า แน่แน่แน่เหมือนมึงนั่งใจเย็นมึงดูทีวีเลย นี่มึงไม่เห็นกูใช่ไหมเนี่ย กูต้องเดินแบบนี้จ้ะ <laughs> เดินไปถึงก้าวเลย เอา จู่ๆมึงก็แฟบหายไป <laughs> เสียงแฟบ นี่กูต้องไปจำหาอะไรเนี่ย คือแบตเตอรี่เดี๋ยวเราอีกค่อยไปเก็บแล้วกัน แล้วทำไมเดี๋ยว มันเป็นสีแดงอะ ลองจ้องดูดีๆ เสียงอะไรหาอะไรมึงมาทางเนี้ยเนี่ย โอ้ เนี่ยสีแดงจ้องอยู่ โอเค สีเขียวมันจะมีสวิตช์นะ สีแดงมันไม่มี เพราะฉะนั้นเราต้องไปหา แล้วกุญแจมือนี่ทำอะไรได้เนี่ย กุญแจที่กุญแจนะ คือ ลิฟต์ยังเป็นสีแดงอยู่เลย อ๋อ ประตูห้องนี้เหรอ ใช่อาเปล่า ใช่อาเปล่า กูก็ลืมเปิดดูนะขี้กลัว ตกพละแน่เลย เดินช้ามาก คือสงสัยตอนเด็กเอริกะไม่ได้เรียนการเดิน <laughs> เดินช้า แน่ เสร็จกู เปิด เปิดเนาะ เอาเสียงเปิดไม่ได้อะเปิดเนาะ เปิดได้ด้วย แหมเสียงลุ้นระทึก อึกกระทึกระลึกขวัญมาอีกอะ โอ้ยกูก็กลัวจริงเลย หน้าต่าง ทีมึงมีหน้าต่างสักที แล้วตรงนี้มึงมีหามีเหวอะไรไหมเนี่ย แบตเตอรี่เจออีกแล้ว มันจะ อะไรเนี่ย คาดว่าน่าจะเป็นสวิตช์นะครับ เก็บ เซฟก่อนเลยกลัวอะไรโผล่มา แบตเตอรี่นี่มึงถ่านไฟฉายไฟฉายมึงนี้ใหญ่ไปป่ะ ใส่ได้ตั้ง5ตั้ง6ก้อนโอ้ แล้วตรงนั้นหน้าต่างพังกระโดดออกไปได้ไหมเนี่ย เดินลัดมานี้ได้ปะ โอเคนะเก็บไม่ถึงเพราะฉะนั้นเราต้องเดินอ้อมเลย มึงหันดู ตกพละไม่พอมึงตกกันหันหน้าใช่ไหมเนี่ยอีมูหันเอ้ย เดินก้มหน้าไว้ก่อนเผื่อมีอะไรโผล่มา กลางหน้าต่างโอ้กูกลัวอะไรพ่อมึง สัตว์ กูกลัวนะเนี่ย ข้าว่าต้องมีอะไรจะ โอ้ยไม่นานขาดค่ะเลยไอสัตว์ สวิตช์จริงด้วย ดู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  เจ็บหันหลังหันหลังกูกลัวนะเนี่ยกูไม่อยากมองหน้าต่างกูกลัวอะไรโผล่มาเหมือนประตูนี่อีกเพราะประตูนะผมไม่เคยเจอเลยแบบไม่เคยเจอว่ามันจะมีแขนหาเหวอะไรโผล่มา คือโรงงานมึงเก่ามากประตูมึงก็ยังเปิดได้นะ โชคดีมากเลยเอลิกะที่ มึงมาหาหมามึง <laughs> โชคดีตรงไหนวะ คือเป็นผมนะผมไปเรียกคนมาช่วยหาดีกว่าผมไม่ไปคนเดียวมันน่ากลัวเกิน เสียงก็หลอนระทึกอึกกระทึกระลึกขวัญกูกลัวใครมาจับมืออีกโอ้ แง่รอดไปได้ดี มึงหันไปเอ๊ะอ้าวออกจากห้องมานี่มึงมีโทรศัพท์เลยเหรอ กดรับเลยมันต้องรับดิระดับเรา อ้าวพ่อมึง จูออนแม่งทันสมัยว่ามีโทรศัพท์ด้วยโทรมา และเอลิกะก็ไม่ตกใจอะไรเลยอาจจะ เอลิกะ เห็นอะไรอีก ที่บอกมึงเห็นเหมือนหมา เอาเสียงมึงหายไปเลย ดีมากครับ กูปิดตารอก่อนเลยกลัวแล้วจ้าอย่าหลอกล้อแล้วเลยเอา <laughs> มึงมาแต่วันเลยโอ้ เรื่องสงสัยคงจะต้องเอาสวิตช์ไปสับใส่แดง ตืด อือ อือ <laughs> เสียงมึงก็ เตือน เหมือนเสียงเตือนภัย จูออนจูออน <laughs> จูออนเปิดจูเปิดกางเกงในเปิดกางเกงเปิด <laughs> หูหืมไปละ ตืด ตืด มึงเอาทิชชู่มาทำเลยวะ เสียงค่อยๆดังขึ้นเรื่อยๆแล้วครับท่านผู้ชม ทำเสียงนี้ไปถึงไหนโอ้ ตืด ใส่สวิตช์เอลิกะมึงโหลดนานเลย ใส่สวิตช์ไปชึบ ปีน ปิ้งนี่สีเขียวแล้วครับ แล้วไอ้พวกนี้มันทำอะไรได้ไหมเนี่ย หนูตายอีกหนอนขึ้นหนอนมึงแบบ สงสัยหนอนคงจะตายไปด้วย เออจะ มีอะไรไม่โอ้ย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 พ่อมึงดิ มึงต้องการความช่วยเหลือใช่ไหมมึงอยากออกไปอย่างนั้นใช่ไหมกูไม่ช่วยมึงละ กูขอเอาตัวกูรอดก่อนละกัน เสียงประกอบเอฟเฟกต์หายไปละ คาดว่าน่าจะผ่านแล้วล่ะคงจะใส่ตรงนั้นไปให้เปิดลิฟต์คงจะกดไม่ได้ก็ตอนนั้นแหละนะครับ โอ้เอลิกาวิ่งขึ้นเลย กูอยากจบเร็วๆว่ะ คือที่มึงจบช้านี่ก็คือที่กู cast ไปที่นึงหลายนาทีเท่าไหร่แล้วเนี่ย23 นาทีมึงเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย รู้งี้กูไปเล่น Mirror's Edge ดีกว่านะเนี่ย โอ้ย เบื่อจริง ชีวิตลันทด นะขึ้นไปบนสวรรค์อีกรอบนึง กูไม่อยากส่องอีห้อง บ้านนั้นอีก โอ้ย ไอ้จะ แม่งกูหันหน้าหนี <laughs> หันหน้าหนี กราฟิกก็ใช้ได้ หลังจากที่ผ่านห้องนั้นมาแล้ว ไอ้เชี่ยเผื่อกด save หนึ่งเออวะไม่เป็นไรกูต้องหาแค่คอลเลกชันเฉยๆนะ คือมันไม่มีอะไรจะพูดเลยนะผู้ชมคิดดูดิ ถ้าท่านผู้ชมลองเล่นดูนี่ท่านผู้ชมจะกล้าเล่นอีกไหม คือผมก็เล่นจบแล้วแหละผมชนะความกลัวมาแล้ว กูเหลือแต่แมปเดียวที่มึงซ่อนไว้อะมึงซ่อนไว้หาพี่มึงเหรอ มึงปล่อยให้กูเล่นจบมึงก็จบไปเถอะ มึงจะไอ้นู่นไอ้นี่อยู่ได้โอ้กูระเบื่อที่เอา เตรียมเช็คเลยกู หันมาอีก ไฟมึงก็มืดลง โอ้โหดูหน้า มันเหมือนหุ่นเชิดอะ คือตัวมันเหมือนหุ่นเชิดอะไปเร็ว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 เอ้ยอย่าไอ้ โอ้หน้าจอแดงว้า ชีวิตลั่นทดด้วยกูมาเกิดมันอยู่ตรงหน้าเอา อยู่ตรงหน้าประตูอีกรอบนึงหายไปเลย Ju-On Ju-On <laughs> ไม่ได้แอมพี่หรอก คือในการปรับ control สำหรับโปรแกรมนี้มันต้องเตรียมพร้อมครับท่านผู้ชม ไม่เตรียมพร้อมนี้เล่นไม่ผ่านแน่นอน เดทไปหลายรอบเลย เราต้องเข้าลิฟต์อีกรอบเหรอเนี่ยมีอะไรโผล่มาอีกไหม เอาแล้วอี Ju-On โผล่มาตรงไหน คืออีนี่ก็ไม่ได้แตก แต่จิจ้า ลาก่อนนะโรงงานกูหนีแหละเอา กูหันเปิดลิฟต์ไม่ได้ ช่วยหันเร็วๆหน่อยอีเหี้ยเอ้ย ปี๊บ คือกูยังไม่ได้กดเลยสัตว์ ดึงดื้อเอ้าไอวี ไอวีมาไงไอวี อยากรู้หัวว่าไอจะ คือมาได้ทุกวี่ทุกวันเลยนะเนี่ย โอ้พ่อมึง สัตว์ โอ้เจ้า เย็ด มาแล้วมาแล้วมาแล้วอีจูออนอีจูออน โอ้ขนหมอยมึงนี่แบบ หมอยมึงคาดว่าน่าจะใหญ่ ไอวี่รอด้วย อ้อยจะไอวี่ตาย Exploded Clear โอ้ย หลอนทุกความกลัวความกล้า One that M M M G มึงอ่านอะไร โอ้โห scary level ก็ คือกูกลัวแล้วเนี่ยแต่มึงยังไม่ถึงครึ่งเลย แล้วอะไรเนี่ย U R S A X L Y ทำไม นี่มึงถามหรือมึงถามอะไรเนี่ย คือกูงงกับคำถามมึงมาก เราเขาบอกว่า scream น้อย scream ก็ความกลัวนะความกลัวก็น้อยน้อยพี่มึงกูกลัวแทบตาย โอ้ย คือ collected item ก็ยังศูนย์เหมือนเดิม empty ผมว่ามันต้องมีอะไรซ่อนแน่นอน นะ คลิปหน้าก็มาAbandon Hospital นะ ก็ไฟล์ไม่ได้เสียอะไรเลย ไฟล์ก็ยังครบถ้วนพอดีนะแต่กูต้องหา item อ่ะหา item ให้มันครบอะมันจะได้ มี map เดี๋ยวเพิ่มเติมมาตรงนี้ โอเคนะครับ ก็ขอลาคุณผู้ชมไปตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ สวัสดีครับ